สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V สอง ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้เป็น อี พี พิเศษแล้วกันนะครับกับเกม Euro Truck Simulator สอง พิเศษยังไงนั้นอ่าผมจะมาบอกแบบนี้ดีกว่าเป็นการเริ่มต้นในการสร้างโปรไฟล์หรือว่าเป็นการเอ่อ เริ่มใหม่เลยแล้วกันนะก็แต่อันนี้ผมก็เดี๋ยวจะไปสร้างใหม่ตั้งแต่ต้นเลยต้องวิธีตั้งแต่สร้างโปรไฟล์ใหม่การเรียง mod การตั้ง mod อะไรทุกอย่าง นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า <coughs> ยิ่งพูดยิ่งงงอะ มาอันดับแรกเรากดมาที่อันนี้นะ ที่รูปรูปโปรไฟล์ของเราที่เราเล่นอยู่ตอนในปัจจุบันแต่ถ้าของใครที่เอ่อไม่มีหรือว่าเข้าเกมมาปั๊บไม่ได้สร้างเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบหน้าตาประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้เลยนะ อ่าในตอนแรกเดี๋ยวเราถ้าเคยสร้างโปรไฟล์ใหม่กดมาที่ new profile new profile เสร็จปั๊บกดมาที่ตัวชื่อ ตัวชื่อนี้เราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ผมจะตั้งเป็น เอ็ม พี เอ็น อันนี้ภาษานะไม่ได้เปลี่ยนนะ เอ็ม พี เอ็น G A M E R สองสองสอง จะตั้งไว้แบบนี้ง่ายๆนะแล้วก็จะเลือกเป็นเพศนะครับตัวนี้แล้วกัน ง่ายๆเลยแล้วก็เลือกรถที่เป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ คันนี้แล้วกันนะแล้วก็มาเลือก อ่าเป็นโลโก้บริษัท แบบนี้แล้วก็ เอ็ม พี เอ็น นะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะตั้งนะชื่อตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งชื่อตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งตัวนี้จะเป็นชื่อโปรไฟล์ไม่ใช่ชื่อในเกมนะมันชื่อไม่ใช่ชื่อของรถนะ ชื่อโปรไฟล์ที่ว่าเราจะจำเอาไว้ว่าโปรไฟล์นี้เป็น mod ของอันนี้โปรไฟล์นี้เป็น mod ของอันนี้โปรไฟล์นี้เป็น mod ของนี้ประมาณนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นส่วนของชื่อบริษัทของเรา นะอันนี้เป็นภาษานะครับเราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปทำอะไรมัน นะแล้วก็มาที่ mod mod ตรงนี้เลย อืม เลือก mod เสร็จปั๊บ อ่า เราก็จะมาเลือก อ่าสำหรับคนที่ยังไม่มี mod นะ ผมขอแนะนำเป็น mod อันนี้ก่อนแล้วกัน no damage no damage เสร็จปั๊บแล้วทีนี้เราก็มาเลือกนี่นี่นี่ เป็น mod โกงตัง ถ้าใครยังไม่มี mod อะไรเลยผมแนะนำสอง mod นี้ถ้าใครไม่อยากโกงอยากเล่นแบบ roleplay ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ mod เนี้ย mod mod อันแรกอ่ะอันเนี้ย มันเป็น mod โปรตังแล้วก็โปรเวลแต่ถ้าใครอยากแบบข้ามไปเลยไม่ไม่ไม่เล่นแบบไม่เน้นเล่นแบบ simulator หรือว่าแบบ roleplay จ๋าๆอะไรแบบนี้ แนะนำให้ใส่จะได้เร็ว แล้วก็ no damage นี่ก็คือแล้วแต่ทุกคนมันจะเป็นอ่าการเปอร์เซ็นต์ลดที่จับเวลาชนพังอะไรพวกนี้ ประมาณนั้นนะ โอเค ผมใช้สอง mod นี้แล้วกัน แล้วถ้าถามว่าสอง mod นี้มาจากไหนกดที่เวิร์กช็อปเลย นะฮะที่ผมนี่เมื่อกี้เลย นะครับผม เวิร์กช็อปตรงนี้เลยเวิร์กช็อปปั๊บกดมาปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้นะ พอขึ้นหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ปิดไปก่อน มันจะขึ้นมาหน้านี้ปั๊บคุณก็อันนี้มันจะมี mod mod ให้เราเลือกกันเลย มี mod ให้เราเล่นหลาย mod นี่ครับผมดูทั้งหมด สองหมื่น กว่า mod ก็จะมีอ่าเป็นรถเป็นอะไรพวกเนี้ยเป็น skin เป็นเสียงงอนเสียงแตรเสียง engine เสียงเครื่องนะครับแต่เราจะมาดูที่ money M O N E Y นะฮะ นี่ครับอยู่นี่ครับแล้วก็กดไปที่ตัวบวกเลย กดบวกหนึ่งทีมันจะเป็นรูปประมาณนี้นะประมาณนี้เรากดบวกไปหนึ่งทีปั๊บแล้วก็เรามาโหลดแล้วก็เราสามารถกลับมาที่กดกากบาทแล้วมันจะเข้ามาอยู่หน้านี้ได้เลย นะครับอย่างนี้ก็กด confirm ไป พอ confirm เสร็จปั๊บกด อันนี้ได้เลยครับที่เสร็จปั๊บ มันจะเข้ามาหน้านี้นะปกติเลยทีนี้ปกติเลยแล้วก็ มาดูกดอันแรกได้เลยนะครับ ปั๊บอันนี้มันจะถามว่าคุณจะเล่นเป็นแบบไหนนะคุณจะเล่นแบบอ่าอันแรกจะเป็นแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ก็คือมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปใช้ปุ่มลัดปุ่มคีย์ลัดอะไรก็ในแป้นพิมพ์ไม่มีจอยไม่มีอะไรส่วนนอกก็ใช้อันบน ถ้าใครอยากเล่นกับเมาส์ก็คือใช้เป็นตัวนี้ มันจะใช้แบบตัวนี้แหละ ไอตัวตัวของเมาส์นี่แหละเป็นกระบองขับพวงมาลัยก็เป็นเหมือนเป็นงานขับขับเมาส์แบบเวลาเราเลี้ยวเราอะไรแบบนี้ใช้ การเลื่อนของเมาส์นะครับแต่วันนี้ผมมี Logitech จี ยี่สิบเก้า ผมใช้เป็น Logitech จี ยี่สิบเก้า เป็นพวงมาลัยผมก็เลือกอันล่างสุดแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์ที่เราจะเลือกเป็นอ่า Sequential แบบ Automatic นะครับแล้วก็มี Real Automatic แล้วก็มี Sequential แบบ Manual แล้วก็ผมใช้เป็น Head Shifter กับเกียร์ธรรมดานะครับอันล่างสุด นะครับแล้วมีการเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ก็จะเป็นแบบรถยนต์ทั่วไป อันแบบที่หนึ่งนะครับแล้วกด shift เพื่อเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์เจ็ดอ่าอันที่สองก็จะเป็น shifter ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับอันที่สามก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้ายังไงอันนี้ไม่แน่ใจผมใช้เป็นอันเล็กเหมือนกันนะอันอันเล็กไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับผม โอเคพอเสร็จปั๊บมันจะมี Advanced Setting แล้วก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันเยอะๆเดี๋ยวมันก็ ไปตั้งค่าได้ แล้วก็จะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเซฟเหมือนแล้วเราไปทำโปรเอ่อตั้งโปรไฟล์ไว้แล้วใช่ไหมว่า อ่าโปรไฟล์นี้เราเซฟไปตั้งค่าแบบนี้ไปแล้วไปสร้างโปรไฟล์ใหม่ขี้เกียจตั้งค่าเดี๋ยวผมจะพาไปก๊อป ให้ดูว่าก๊อปยังไงนะ นี่ก็รอโหลดเข้าเกมในครั้งแรกจะช้านิดนึงนะครับ เลยแล้วกันก็ช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะฮะ <coughs> คลิปต่อไปนะครับผมอ่า มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยปั๊บเรากดโอเค จากนั้นก็เลือกเมืองที่เราจะลงอันนี้ที่แผนที่ผมใหญ่ๆเพราะมี ดี แอล ซี ด้วยนะแล้วก็ยังมีอีกแผนที่หนึ่งที่ยังไม่มี ก็เราจะมาลงมาที่ อ๋ออันนี้ที่เราพี่ผมยังไม่มี เท่าไหร่วะสองร้อยกว่าบาท แล้วก็กดตรงนี้เลยแล้วลงอันไหนก็ได้แล้วเลือกที่ไหนก็ได้ที่เป็นจุดเราสามารถเลือกได้ทุกจุดผมขอเลือกลงตรงนี้แล้วกัน อือหือ เออ แล้วก็นี่ไง มันจะให้กด enter ปั๊บ enter ไปแล้วก็ เอฟ หนึ่ง อ่า แล้วก็ continue continue แล้วก็ไปเลขศูนย์ แล้วก็ไป เอฟ หก แล้วก็ให้กด เอฟ เจ็ด แล้วก็กด continue แล้วก็กด เอฟ หนึ่ง เพื่อปิด นะครับแล้วก็ enter อีกทีหนึ่ง แล้วก็กด เอฟ ห้า กลับมา เอฟ ห้า แล้วจากนั้นก็ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือการเปลี่ยนมุมกล้องอ่ะอืม อันนี้เราไปส่งงานก่อนแล้วกันเมื่อกี้เราใส่อันนี้มาแล้วนะ กงมอด เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปส่งให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยว งานต่อไปผมจะบินไป ตอนนี้ในเป็น อุปกรณ์ปุ่มทุกปุ่มในจอยพวงมาลัยผมยังใช้ไม่ได้สักปุ่ม บอกว่าอย่างนี้นะใช้ไม่ได้สักปุ่มหนึ่ง ระยะทางก็ห้าสิบกว่ากิโลนั่นเองนะฮะ ผมก็ขับไปแล้วกัน ไปลงไปเลี้ยวอะไรก็จะใช้ไม่ได้ไม่มีปุ่ม ขับได้แค่พวงมาลัยกับเกียร์แล้วก็คันเร่งเบียร์อ่าเบรกคลัตช์ อันนี้ที่ชนไม่ใช่อะไรนะคืออยากให้ดูว่า no damage อะมันดีแค่ไหนก็คือดูด้านบนเลยที่รูปรถมันไม่มีการอ่าพังเลย นะครับแต่ตังค์อะมันจะหักลบไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาเราใส่พอตัว mod ตัวนั้นมาแล้วอะตังค์มันจะขึ้นมาเลยอ่า สิบห้าล้านเห็นป่ะนี่ นี่นี่สิบห้าล้านเลยเห็นป่ะ อ่า มันจะขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องส่งงานก็ได้เอาจริงๆก็ขับไปจะบินไปก็ได้ไอ้ส่วนการบินอ่ะ <coughs> มันมีคลิปอยู่แล้วในยูทูบให้คุณไปดูได้เลยนะครับมีสอนอยู่ประมาณ สามสี่ คลิปแหละไปดูแล้วเลยนะแล้วเดี๋ยว การ save อ่า control นะครับอุปกรณ์ต่างๆไกปุ่มต่างๆที่ คุณได้ทำไว้ในโปรไฟล์เก่าและอยากจะเปลี่ยนมาโปรไฟล์ใหม่ทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปก๊อปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขอส่งงานนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเราผมจะมาบอกวิธีอันนี้ด้วย ตั้งค่าปุ่มหลับนอนแล้วก็การลดอะไรนะ การหลับการนอนแล้วก็ลดความเร็วเออ ที่ว่าปิดปิดการนอนอ่ะปิดเตียงอ่ะตรงเนี้ย อืม ถึงแล้วครับบริษัท มันก็ส่งไม่ไกลนะส่งเล็กๆอ่ะ มาตรงนี้ปั๊บเรากดเอ่อ enter นะครับแล้วก็จะมีให้เลือกนี่ไง อี เอ็กซ์ พี คุณจะเลือกเป็นเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยในมอดตัวนี้แล้วก็มี เก้าแสน นะครับแล้วก็ผมเลือกเป็นศูนย์เพราะยังไงก็ขึ้น มันจะได้ประมาณเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแปดมั้งประมาณนั้น จะได้ตังค์มาที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน อ่าโอ้โหหกพันเลยหกพัน เลเวลหกพันเลยแล้วก็คุณสามารถปลดล็อกอ่าทุกอย่างได้ ตอนนี้คือเป็นอู่ของเราอู่แรกนะครับ <coughs> แล้วก็กดกากบาทนะครับทุกอย่างก็คือได้หมดแล้วซื้อได้แล้วอะไรได้แล้ว แต่ skin นี่รู้สึกว่ายังได้ยังได้ยังได้แล้ว เพราะมันไปเลเวลหกพันแล้วไง ไม่ได้ก็แปลกอะใช่ป่ะเอาไปให้เต็มเลย อืม โอเค apply เสร็จปุ๊บทีนี้มาดูการตั้งค่านะฮะของของการปิดนอนปิดอะไรพวกนี้ก็คือ gameplay นะครับ gameplay เสร็จแล้วก็กดมาที่ ตัวตัวเลข ก็คือการเสียค่าปรับ ตัวที่สองก็คือนอน อ๋ออันอันแรกนอนอันที่สองเสียค่าปรับผมก็ไม่ปิดแล้วกันเพราะรวยแล้วเออมีตังเป็นสิบห้าล้านกว่าแล้วพอแล้ว รวยแล้วก็อันนี้เป็นล็อกความเร็วที่เก้าสิบเราเอาออกเลยเป็น limit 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 โอเค แล้วก็การตั้งค่าพวงมาลัย ปกติ <coughs> ตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้นะครับเพราะเวลาเรานี่ไงหมุน อของพวงมาลัย มันก็จะขึ้นนะครับเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์อะไรก็ปกติ นะฮะและทีนี้ถ้าจะตั้งค่าปุ่มก็มาตั้งที่คีย์อันนี้นะได้เลย เหมือนอย่างเช่น ตัวนี้เป็นตัวของเทเลอร์ที่จะต่อพ่วงหรือไม่ต่อพ่วงแล้วก็กดมาคลิกตัวหนึ่งแล้วก็มากด เลือกตัวไหนก็ได้ถ้าปุ่มหนึ่งในเป็นแป้นพิมพ์หรือว่าในจอยพวงมาลัยแล้วก็กด มากดตัวนี้ปั๊บอ่าเป็นการต่อพ่วงโอเค แล้วก็จะมีงานบงงานเบรกอันนี้มีคลิปเขามีสอนอยู่แล้วจะไม่ลงลึกตรงนี้นะ โอเคแล้ว อันนี้ก็เป็นกราฟิกทั่วไปนะครับเป็น ร้อยเอ่อหกสิบเฮิร์ตซ์อะไร การตั้งค่าก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ตั้งค่าสูงอะไรนะ โอเค frame rate วิ่งอยู่สามสี่ร้อยอะตอนนี้เนี่ยดูนี่ สี่ร้อยสี่ร้อยกว่า แต่ถ้าเข้าในเกมนี่เหลือเท่าไหร่วะ รู้สึกว่ายังขับไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอ ปิดเกมแล้วก็ไปอ่า save การตั้งค่าของพวงพอไอเป็นเออปุ่มเออ โดยตั้งค่าของปุ่มหัวแล้วกันนะครับเข้ามาที่ My Com นะคอมแล้วก็เข้ามาที่เอกสารนะครับ Document นะครับบางคน ดูรูปก็ได้รูปรูปก็ได้อยู่ล่างดาวน์โหลดนะเอกสารแล้วก็เข้าไปที่ Euro Truck Simulator สอง แล้วก็เข้าไปที่ อ่า Steam Profile นะครับดู Steam Profile นะ Steam Profile เสร็จปั๊บคุณก็ไปเลือกอันหนึ่งที่ เล่นล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดผมขอเลือกเอาวันนี้แล้วกันนะอันนี้ของ แล้วก็เรามาเข้ามาด้วยอันนี้ ผมขอเลือกเอาที่เล่นของเมื่อวานนะ ของเมื่อวานแล้วก็เข้าไปที่ Control นี่นะ Control นะไม่ต้องเข้านะกดคลิกทีหนึ่งแล้วก็กด Control C Control C หรือว่าอ่าเป็นคัดลอกก็ได้ครับกดคลิกขวาแล้วก็กดไปที่คัดลอก จากนั้นก็กดกลับมาหนึ่งทีแล้วก็ไปหา ของวันที่สิบเอ็ดเวลา ที่ออกล่าสุดก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสอง นะครับของแต่ละคนไม่เท่ากันไงคนต้องดูของตัวเองด้วยนะครับกดเข้าไปเลยปั๊บ ตรงนี้กดคลิกที่ว่างหนึ่งทีแล้วก็กด Ctrl V ครับปั๊บ ก็แทนไปเลยนะแทนไปเลยแทนไปปุ๊บโหลดเสร็จปั๊บปิดได้เลยแค่นี้ เสร็จแล้วการตั้งค่าของปุ่มทุกปุ่มแล้วก็ที่พวงมาลัย ที่คุณได้ตั้งไว้กับโปรไฟล์ก่อนหน้า คุณไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่ทุกครั้งเวลาเล่น นะ อันนี้ง่ายๆเลย basic เลยจะอยากให้รู้กันเป็นเคล็ดลับที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเข้า convoy นิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะทำ คลิปแยกอีกทีนึงกับการเล่น convoy นะว่าเข้าเกมยังไงทำยังไงนะ แต่คลิปนี้จะมาบอก อีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะอ่าคลิปนี้จะมีการบอกว่าวิธีการรับงานซื้อรถอะไรพวกนี้ ครับกดไปที่ตรงนี้เลยปั๊บ อันแรกไปเลย เราโหลดอีกสักนิดนึง โอเค เอ่อ อ๋อ ดู convoy นะ convoy ก่อนแล้วกันแต่นี้ผมไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะ กดมาที่ convoy นะ กดมาที่ continue ปั๊บ อันดับที่หนึ่งเลย เวลาคนเล่น convoy แล้วไม่เคยเล่นกับเพื่อน คุณต้องไปเปิดตรงนี้ก่อน Advanced ตรงนี้นะ Advanced นี่เลยนะ กดด้วยนะ ตรงกลางเลย ของพวกคุณมันจะอยู่แบบประมาณนี้ มันจะอยู่อย่างนี้นะ มันอยู่อย่างนี้ คุณต้องไปเปิดอันที่สี่ แล้วก็มันอยู่อย่างนี้นะ อันที่สี่เสร็จปั๊บมากดอันที่ห้าด้วย และจากนั้นกด apply apply ตรงนี้อะ apply เสร็จแล้วก็ กด save ด้วยแล้วก็โอเค จากนั้นคุณจะหาห้องเพื่อนเจอ ถ้าคุณไม่กดตรงนี้ หาให้ตายก็ไม่เจอครับ โอเคมา ถ้าจะสร้างสร้างห้องเล่นกับเพื่อน กดตัว host host convoy เลย เป็นหัวห้อง host คือหัวห้อง convoy โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรของมันทักอย่างไม่ต้องไปมั่ว เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้ Euro Truck Simulator สอง Server เปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้เป็นง่ายๆ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก T T H what แล้วแต่ทุกท่าน อันนี้แล้วแต่ของการของมันจะตั้งชื่อ โอเคนะ แล้วก็กด confirm ไปเลย ถ้าจะสร้างห้องนะ คนสร้างห้องจะเข้าได้เร็วมาก แต่คนที่เข้าตามเพื่อนอะ ช้า เพราะต้อง รอดาวน์โหลด อ่ะ เวลาขึ้นมาแบบนี้แล้วอ่ะ ก็คือสร้างห้องเสร็จแล้ว และด้านบนนี้คือชื่อห้อง แล้วก็พอกดคลิกเข้าไปก็จะเป็นรายชื่อที่เพื่อนเพื่อนเข้ามานะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แต่ก็ถ้ารับงานก็รับงานแค่คนเดียวนะ รับงานหนึ่งคนในคอนวอย รับงานแค่คนเดียว ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องหัวห้อง ก็รับงานพอเพื่อนรับงานเสร็จปั๊บ คนที่จะออฟงานเพื่อนกดมาที่วิว ผมทำคลิปสอนไปแล้วตอนทำประจำสอนผมสอนไปแล้วนะคลิปของอ่าโตโยต้าอืมด่วน ด่วนพัสดุไปดูได้นะ แต่เดี๋ยวจะมาทำอีกทีนึงก็ได้นะครับ คลิป ที่สอนการเล่นคอนวอย โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อย <coughs> จากนั้นผมก็ขอมาซื้อรถก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าไม่อยากอันนั้นแล้ว ดูรถก่อนดูรถก่อนมีรถอะไรบ้าง มีสามคันเนาะ เยสซีได้เลย ตอนนี้ก็มีรถของตัวเองแล้วนะ ไม่ต้องตรงไม่ต้องแต่งอะไรเลย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้จะมาบอกนะ แล้วก็ รับงานสอนวิธีรับงาน รับงานนี่เรากดมาที่ job นี่ job เห็นป่ะ job job นี้อันที่หนึ่งก็คือรับงานแบบทั้งรถทั้งหางนะ ทั้งรถทั้งหางนี่ก็คือเราไม่ต้องใช้รถเอง ก็คืออ่าคนแรกๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นจะส่วนมากจะรับงานกับแบบนี้แบบแบบแรกแบบที่หนึ่งก็คือทั้งรถทั้งหางเราไม่มีก็ไปเช่าเข้ามา แต่นี่เราใช้โปรโปรของ เงินอยู่เมื่อกี้ก็ดูดิแต่ละงานอะตังเยอะ ระยะทางก็สามพันเลย เออ ใกล้ๆก็มีนะ ใกล้ๆก็อยู่หลังสุด นี่ไงเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลใกล้ขึ้นใกล้ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ มันข้ามข้ามไปนิดเดียว หรือข้ามเรือฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นแค่นั้นเอง โอเค อันนี้อยู่ตรงไหนของประเทศก็ได้ แต่ถ้าเรามีรถเองนะ ถ้ามีรถเองกดตัวนี้ปั๊บ ไปที่ตัวนี้เลยนะ อันนี้คือ รถของเราหางของเขาเข้าใจไหม รถเราหางเขาอ่ะ อืม ก็เหมือนกับ เรามีหัว นี่ไงระยะทาง อันนี้คือระยะทางหน้าเพจร้อยเก้าสิบสามคือระยะทาง แล้วก็รวมทั้งหมดที่ว่าข้ามน้ำข้ามทะเลก็จะเป็นหนึ่งพันห้าอ่าหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบอ่าเงินที่ได้ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาท ระยะทางเวลาก็สามสิบแปดชั่วโมง อันนี้คืออิงจากในเกมนะ ได้ตังค์เป็นร้อยล้านอ่ะคิดดูถ้าคุณไปถึงนู่นอ่ะ อืม แล้วก็มาดูตรงนี้ก็จะเป็นจำนวน เอ่อจำนวนตันก็คือสามสิบเก้าตันตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยมันจะมีลดลดลงไปหกตันอะไรแบบเนี้ย เออ อันนี้ก็ไม่ต้องข้ามฟากมันก็จะมีหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้ากิโลเออประมาณนั้น แล้วก็ถ้าคุณมีหางซื้อหางมาเองด้วยกดไปที่ Cargo Market Cargo Market อันนี้คุณก็จะสามารถเลือกแค่สินค้าได้เลย โดยใช้หางของคุณ เงินก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนั้น หรือให้ผมรับงานไปอีกงานหนึ่งให้ดูไม่ไม่ต้องก็ได้นะ ก็เจอกันแล้วแหละ คิดว่าจะเข้าใจกันหมดแล้ว โอเค อ่า ตรงอื่นมีอะไรบ้าง ซื้อรถซื้อตรงนี้นะ กดมาที่ตรงนี้ที่เป็นรูปบัตรเครดิต ตรงนี้ซื้อรถ ตรงนี้ซื้อหาง โอเคนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น รายการชื่อรถของเรา ที่เราทำไว้ และถ้าคุณจะแต่งรถอ่ะ ถ้าคุณจะแต่งรถ เอาง่ายๆคุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศ คุณกด เอฟ เจ็ด หนึ่งที กด Enter เอ้ยไม่ใช่ดิ เอฟ เจ็ด ก่อน เอฟ เจ็ด เมื่อกี้ไปกดผิดก็ไป เอฟ ห้า เอฟ เจ็ด ปั๊บ กด Enter นะ แล้วก็กดนี่เลย รูปโทรศัพท์ปั๊บ กด yes มันจะไปที่อู่ พาคุณไปอู่เสร็จปั๊บ ทีนี้มันก็จะให้ดาวน์โหลด เอ้ยมันจะกดได้เลย enter ได้เลย enter เสร็จปั๊บ อันแรกคือซ่อมรถ อันที่สองคือแต่งรถ อันที่สามคือแต่งพ่วง แล้วจะมาแต่งได้เลยนะ นี่ไง แล้วแต่เลยหัวสูงหัวต่ำอ่า อันนี้ก็เป็นเพลานะ เรามีสองเพลาเราก็จะแต่งเป็นอันนี้ก็ได้อ่า เครื่อง ยูโรหกไปเลยนี่ เกียร์ก็สิบสองเกียร์ สิบสองเกียร์บอกสี่สิบเป็นสิบสี่เกียร์ อ่าหกเกียร์ อ่ะ ประมาณนั้น อันนี้ภายใน นี่ภายใน ซ้ายขวา แล้วแต่ครับ อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นสีรถ <coughs> บางก็จะเป็น ดี แอล ซี บางอันก็จะมีแถมมาให้แหละ นี่มานี้เราก็เลือกสีได้ นี่ อันนี้จะเป็นสีเหลืองก็ได้ปั๊บ ปึ๊บ นี่ไง อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินก็ได้ อ่า แล้วแต่ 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 นี่ไง สีอะไรก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตามจุดก็จะเป็นจุดแต่งนะครับ <coughs> อันนี้ใส่ไซเลนนี่ เห็นปะ อันนี้ใส่ ใส่ไฟเพิ่ม นี่ อันนี้คร่าวๆนะแต่งคร่าวๆก็จะเป็นอะไรไม่รู้ไฟไฟเลี้ยวมั้ง นี่ก็เป็นงั้นนะอ่าสีขาวสี กระจกไม่ใส่ถอดออกก็ได้ กดกากบาทปิดเพื่อถอดออก นี่จะเป็น อ่าด้านหน้า อืม อันนี้ภายใน ภายในก็แล้วแต่เลยนี่ เป็นคาร์บอนก็ได้ นี่ก็เป็นที่ตั้งของน้ำหอมอะไรพวกนี้ เออ เป็นพื้นเป็นน้ำ ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นหมอน หนังสือ กระเป๋าเดินทาง แท็บเล็ต เออบุ๊ก แล้วแต่ว่าไป นี่ก็เป็นป้ายชื่อ ตรงนี้ก็ อ่า มันจะมีให้เลือกให้ตั้งได้ มีมงมีหมา มีโทรศัพท์โทรศัพท์ นี่ก็เป็นชื่อ ป้ายทะเบียน นี่เป็น จี พี เอส อ่า กระจกเลือกได้ เวลาเสร็จก็ confirm order confirm เสร็จปั๊บก็เรียบร้อยแค่นี้ ปิด แล้วก็เราจะเป็นแบบรูปแบบที่เราแต่งมาแล้ว นี่ไงลายนี้ โอเค เนี่ยตอนนี้ผมก็เป็นแบบที่ผมได้ตั้งค่าไว้หมดแล้ว ที่ผมตั้งค่าไว้นี่ก็เปิดไฟเลี้ยวนู้นไม่ค่อยเห็นว่ะ ด้านหลังก็ได้เออด้านหลังไฟไฟท้ายสวยว่ะ อ่า อ่าแล้วเวลาถ่ายรูปกดตัวชอช้างเลย อยู่ใกล้ๆปุ่มอ่าปุ่มปุ่มลบข้อความข้อความอ่ะอ่า กด ดับเบิลยู ดี ก็คือเหมือนกับขับรถเลย นะแล้วถ้าจะกดอ่าให้สวยๆนะสวยๆก็กด spacebar หนึ่งที อันล่างส่วนนี้ก็คือ สีความแจ่มของสีอ่า อันที่หนึ่งก็เป็นโฟกัส นี่เห็นป้าด้านหลังมันจะเบลอเลยอ่านี่มันจะเบลอ อ่าอันที่สองก็จะเป็นแบบ ละเอียดเล็กน้อยก็คือจุด จุดโฟกัสหน้ารถ ระยะใกล้ อันนี้ก็คือแบบ เพิ่มความเบลอไปอีกอ่า อันนี้ก็แต่งสีแต่งอะไรได้ ส่วนมากจะไปแต่งข้างนอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ปรับดวงอาทิตย์ อันนี้ก็คือหนึ่งแบบหนึ่งแบบสองแบบสาม ความมัว เพิ่มไปเพิ่มไปแล้วแต่ สิบเอ็ดสิบสองมีหลายแบบเลย มีสิบสามแบบทั้งหมดแล้วก็นี่เป็นมืด ฝนตก แดดออก อันนี้มีสิบใช่ปะ โอเคมีสิบอันนี้ก็เปิดไฟได้เลยถ้าเราจะถ่ายอะไร นี่เห็นปะ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องมาสนใจมันก็ได้มันเป็นแบบเอียง กด คลิกหนึ่งทีก็คือการถ่ายรูป กดคลิกขวา คือการเลื่อนตำแหน่งคลิกซ้ายคือถ่ายรูป กด N คือปิดชื่อของคนอื่นกด R คือ reset reset กล้อง แล้วก็กด H คือปิดอันนี้ปิดหน้าต่างนี้ที่โชว์อยู่เนี่ย อ่า กด M เพื่อเปิดแกลเลอรี่ ที่เราได้ถ่ายไปเอ้ยเมืองเมืองไอ ตำแหน่งถ่ายรูปของเมือง มีเยอะมีเยอะ เยอะมาก แล้วก็จะมีอ่า Z กับ C เอียงกล้อง ลูกกลิ้งเมาส์สูงขึ้นสูงลงโอเคประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กดได้ด้วยไปแล้ว ถือว่าได้ความรู้แหละสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะไปแล้ววันนี้